สำหรับ งวดแนวทางในวันนี้ ไม่ใช่เลขสำนักปู่เทพนะครับ เป็นเลขของหลวงปู่ ที่มันติดต่อกันมา
อืม
ตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ
ครับผม
หลวงปู่มาหาเมื่อคืนก่อนนะครับหลังจากหวยออก ผมบอกว่าเป็นไงหลวงปู่พลาดเลยแกก็ยิ้มแกก็หัวเราะแกก็ยกมือให้อย่างนี้
ครับ
สรุปแล้วเหลืออยู่แค่หนึ่งสี่แล้วก็เอาห้าใส่
ค่ะ
หรือหรือยังไงนะครับพี่น้องก็แปลกันเอาเองแต่ปู่เทพเขียนออกมาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
งวดประจำวันที่สอง
ครับวันที่สองพฤษภาครับ
พฤษภา
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่
ครับ
นะครับ เลขงวดนี้นะครับเดี๋ยวปู่ทวดเดี๋ยวปู่ปู่เทพจะเล่าที่ไปที่มาก่อนทำไมต้องมีหนึ่งสี่นะครับวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
วันนั้นบ่าวสั่งมาทำคลิปเลขหลวงปู่ทวดนะครับ
ใช่ครับ
ดูเลยครับลักษณะแบบนี้ ขออภัยช่องคนสุรินทร์ทีวีและ เพจพารวยไม่ได้ถ่ายทำวันนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับยอดบ่าวสากคนดูหกเจ็ดหมื่นวิวนะครับ
อืมครับ
นะครับ ปู่เทพให้หนึ่งสี่เก้าแปดห้านะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีเลขอยู่ห้าตัว
ครับ
เพราะผมมันโง่เอง
อืม
นะครับเพราะผมไม่เคยซื้อหวยนะครับ มันออกนะครับมันออกห้าเก้าแปดก็คือห้าเก้าแปดตัวนี้
ครับเข้าสามตัวเลย
นะครับ ครับ
ครับผม
เมื่อหลังจากหวยออก
เข้าสามตัวเลยนะครับ
ออกออกไปแล้ว
ครับ
หลวงปู่ทวดก็มาเข้าฝันอีก
ค่ะ
อ๋อ
เข้าฝันอีกผมว่าหลวงปู่ทำไมไม่บอกเน้นๆท่านก็ยิ้มยิ้มนะครับยิ้มยิ้มแกก็ยกมือให้แบบนี้
อืม ครับ อืม
แบบนี้ผมตีไปเป็นห้าเลยนะครับ
ครับ
แบบนี้ผมตีไปห้าเลยแล้วท่านก็จากผมไปอีกนะครับ
อืม ครับ
ยังเหลืออยู่ก็คือหนึ่งสี่
อืม
ที่ยังไม่ออก เอฟ ซี ดูนะครับ
ครับ
ครับผม
เหลืออยู่หนึ่งสี่ที่ยังไม่ออก ฉะนั้นพี่น้อง ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวเต็มให้ดูนะครับ เนี่ย
อ๋องวดนี้มาแบบนี้ งวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภานี้นะครับ
ครับไม่รู้ว่าผมจะจะคิดยังไงเพราะขนาดให้หนึ่งสี่เก้า
ครับ
แปดห้าผมยังจับไม่ได้ คราวนี้เหลืออยู่หนึ่งสี่กับท่านยกมือให้อย่างนี้ผมก็เขียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
มันจะหมายว่ายังไงผมเป็นคนที่ปัญญาน้อย
ครับ
แม้แต่เลขให้จะจะยังบอกพี่น้องไม่ถูกครับ
อืม ครับ
ถามว่าหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ไหมศักดิ์สิทธิ์ครับแต่ปู่เทพเอาไม่ได้ไม่ใช่ว่าปู่เทพแก้ตัวนะครับท่านให้เลขมาห้าตัวหนึ่งสี่เก้าแปดห้าเลขออกห้าเก้าแปดออกท้ายเลย
ครับ อืม ครับ
เหลือด้านหน้าอยู่หนึ่งสี่นะครับ
ครับ
ตัวเดียวถ้าปู่จะให้ปู่ก็ให้หนึ่งสี่ท่านยกมืออย่างนี้ห้าแล้วแต่ท่านจะเอาห้าใส่ตรงไหนผมไม่รู้
ครับ อืม
นะครับพี่น้องชัดเจนไหมครับทั้งช่องใหญ่ช่องเล็ก
ชัดเจนครับ ชัดเจนหนึ่งสี่วรรคห้าหนึ่งสี่วรรคห้าอาจจะเป็นหนึ่งสี่สี่ห้าหรือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวลองจับดูเนาะ
คอยดูว่าเลขงวดนี้มันจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่าแต่ละสำนักหงายเงิบหมดเลยนะครับเป็นแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
นะครับเขาเอ่นว่าลอตเตอรี่ไทยเฮ้านะครับ
ครับ
หวยไทยนะครับสำหรับงวดแนวทางในวันนี้ไม่ใช่เลขสำนักปู่เทพนะครับเป็นเลขของหลวงปู่ที่มันติดต่อกันมา
อืม
ตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ
ครับผม
หลวงปู่มาหาเมื่อคืนก่อนนะครับหลังจากหวยออกผมบอกว่าเป็นไงหลวงปู่พลาดเลยแกก็ยิ้มแกก็หัวเราะแกก็ยกมือให้อย่างนี้
ครับ
สรุปแล้วเหลืออยู่แค่หนึ่งสี่แล้วก็เอาห้าใส่
ค่ะ
หรือหรือยังไงนะครับพี่น้องก็แปลกันเอาเองแต่ปู่เทพเขียนออกมาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ใช่ครับ
นะครับไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยหนึ่งสี่นะครับ
ครับผม ดีไปเลยนะครับผม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ครับ
คือว่าฝันบ่ค่ะ
เนียนมือนานมาแต่โคราชรถมันเกิดอุบัติเหตุนั่นมันบ่เกิดอุบัติเหตุดอก
ครับ
แต่ว่ามันฝ่าไฟแดงเขาที่สอง
อืม
รถซ้ายขวามันบ่จอดเลยแต่ว่าเหรียญด้านหน้ามีแต่เหรียญหลวงปู่ทวด
ครับ อืม
ก็เลยบ่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาฮอดเฮือนดีแล้วผมเช็ครถเมื่อวานรถมันย่างบ้วมันสิระเบิดเลยขี่บ่ได้เลยจอดไว้ธรรมดามันต้องระเบิดตั้งแต่อยู่ประโคนชัยแล้ว
ครับ
พอรถมันกึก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 ผมก็ให้ช่างดูเมื่อวานว่าดีนะหลวงปู่รถไม่ระเบิดล้อมันดุ่ง
อืม
มันบวม
ครับผม
นะครับผมก็เลยจอดไว้อยู่บ่ท่านมีเงินเปลี่ยนดอกเพราะว่า เอฟ ซี อันนั้นหักเหลี่ยมปู่เทพ
ค่ะ
ในเหรียญหลวงปู่สวงเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเหรียญหลวงปู่สวงเจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนเด้
ครับ
นะครับแต่พี่น้องบ่ให้ก็เลยล่อรุ่นสุดท้ายเนี่ยร้อยเหรียญนะครับหากแม่นพี่น้องคนใด สั่งจองมาก็ผมจะจะให้ที่ท่านโอนเงินมาถึงจะให้จะติ๊กไว้ถึงจะส่งคราวนี้ไม่ไม่ส่งลอยๆแล้วนะครับเพราะมันย่อมจะเสียเปรียบแต่ว่าเราก็ไม่ถือโทษโกรธเขาเขาให้หลวงปู่ไปอยู่กับมือท่านแล้วให้ท่านทำธุรกิจร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองครับ
ครับผม
ออยเตียนสรุนนะครับออยเตียนสรุนหรือออยเตียนเมียนบานครับ
แปลว่าอะไรนะปู่
แปลว่าไปอยู่แล้วมั่งมีสีสุขมีเงินมีน้ำมีข้าวดีรสดีทุกทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดถ้ามีเหรียญหลวงปู่สวงครับ เป็นพระเกจิแห่งภูตะแบง
ครับผม
นะครับนครวัดนครธม นะครับแห่งสองประเทศคือประเทศไทยและกัมพูเชียกัมพูชา
ครับ
ไผพกติดตัวแล้ว
ครับ มีแต่รวย
มีแต่รวยครับ
ครับ
ครับผม
สาธุครับ
สาธุสาธุครับอ่ะทิ้งท้ายด้วยเลข
สาธุสาธุสาธุ
ทิ้งท้ายด้วยเลขครับ
อ่ะขอดู
ถึงท้ายด้วยเลขครับ
ครับ
ครับผม
นะนี่นะครับ
อ่ะแนวทางนะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับผมวันที่สองพฤษภานะครับสองห้าหกเจ็ด
ปู่อธิบายอีกนิดหนึ่งนะครับเรื่องเลขชอบชอบชอบ
นะครับ
ชอบหนึ่งสี่เลยครับ
หนึ่งสี่
ชอบหนึ่งสี่นะครับ
หนึ่งสี่เลยแต่หลวงปู่ยกมือแบบนี้ผมแปลเองนะครับว่าห้า
ต้องเอาห้ามาเสริมใช่ไหมครับ
อืม
ครับผมคิดเอาเองนะครับอุปโลกเอาเองเพราะหลวงปู่ท่านยกมือแบบนี้
ครับ
ผมอุปแต่ท่านไม่ได้บอกว่าห้านะ
ครับ
ครับผม
ครับท่านยกมือขึ้นแบบนี้ผมคิดว่า
ห้า
ห้าแต่จริงๆแล้วเลขห้าตัวมันเหลืออยู่แค่หนึ่งสี่ที่ยังไม่ออก
ครับ ครับ
ฉะนั้นฝากพี่น้อง เอฟ ซี ร่ำรวยกันในวันที่สองครับ
ครับ
สองพฤษภาครับ
สี่ครับผมชัดเจน
ขอบคุณขอบคุณปู่ร้ายนะครับ
ครับผมครับผมครับ
นี่คือปู่เทพห้วยทับทันนะครับคุณผู้ชม
เมนครับ
ปู่เทพห้วยทับทันเด้อ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ไปดูตรงที่ ก่อสร้างเท้า
วิรูปักโขเชิญครับ
รูปักโข ครับ ปูมา